ผมไปกินแล้วผมก็บอก เฮ้ยมันมีโรตีแบบนี้ด้วยเหรอ
ก็นี่ไงโรตีก็ที่เรากินกันปกติก็อย่างนี้นะผมกินอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กนะใช่ไหมที่ร้านขายอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า
ใช่ค่ะใช่
แต่วันนี้มันไม่ธรรมดาแบบนั้นเอาวันแรกก่อนโรตีกระบองอ่า เป็นไง
ผมงงผมงงหมดแล้ว
ให้เขาทำไหมล่ะ
ได้ฮะ
เออทำดีกว่า
ทำให้ดูนะพี่นีระหว่างทำคุยกันไปด้วยอ้าวโรตีกระบองเชิญฮะแป้งแป้งทำเองหมดไปเรียนรู้มาจากไหนพี่นี
ได้ ก็ดูจากเน็ตดูจากอะไรแล้วก็ค่อยทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
นี่ นี่ความอัศจรรย์คือไม่ได้ไปเรียนจากร้านโรตีแบบว่าสุดยอดอะไรเรียนจากเน็ต
ไม่มี ในตระกูลก็ไม่มีใครทำ
เอ้า
ทำแล้วก็แจกเขาไปเรื่อยแจกเขาไปเรื่อยแล้วถามเขาว่าอร่อยไหมเขาบอกว่าไม่อร่อยขาดนู่นขาดนี่แล้วก็เติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อย
จนอร่อย
จนอร่อย
ขายอยู่ที่ไหนยังไงฮะครับ
ตะกั่วป่าพังงาที่ร้านไม่ใช่เด็ดแต่โรตีนะคะเด็ดทุกๆอย่างเลย
มีอะไรบ้างฮะนอกนอกจาก
ก็มีพวกยำลาบส้มตำยำปูม้าเด็ดสุดค่ะ
โอ้
อ๋อ
คือคนคนเอาไปกินยำปูม้า
อ่าฮะ
ยำปูม้ากับร้านโรตีอยู่ในร้านเดียวกันนะ
เออ
ใช่ค่ะมีทุกอย่างเลย
งงมากแต่ไปนั่งตรงร้านนี้ร้านอะไรคนบอกเนี่ยเป็นโรตีที่ดังที่สุดในพังงา
อันนี้พอทำขึ้นมาเสร็จเราต้องพักมันไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่พักไว้ก่อน นี่นะคะ
อันนี้นวดเองด้วยนะ
ไม่เคยเรียนรู้จากไหนเลย
วิธีคิดเป็นตัวอย่างที่ดีนะบางคนชอบพูดว่าไม่มี
อืม ไม่มีสูตรไม่ไม่ขายไม่ได้หรอก
ไม่ ไม่รู้จักใคร
แต่แต่ทีนี้ใครเหมือนเหมือนบางคนเขาอยากได้สูตรนี่ก็บอกให้หมดแล้วก็สอนด้วย
เออ เหรอ
ค่ะ
สมมติว่าคนอยากจะเอาไปขายไม่ต้องมาซื้อแฟรนไชส์จากพี่นีพี่นีไม่ได้อยากได้เงินจากเขา
ไม่ต้องไม่ต้อง ใช่เงินอยากได้
อ่า
แต่ไม่
นี่
สอนแต่สอนให้
แต่สอนสอน
สอน
สอนให้ได้
สอนสอนให้
เออ
มี
ได้บอกให้หมด
คอร์ส
เออ
ใครบ้างไม่อยากได้เงิน
เรียนอะไรอย่างนี้
เออถาม
เออ
นมเขาจะเป็นแบบเส้นเล็กๆนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้คนกลัวอ้วน
อ่า
เออเดี๋ยวนี้คนกลัวอ้วน
อืม
ครับ
นี่
อันนี้โรยด้วย
นี่ก็เป็น โอวัลตินจะเน้นโอวัลติน
อ๋อ
นี่เวลาเราเจอแก๊สดีๆนะความร้อนดีๆอะไรนี่มันดีหมดเลยนะเออก๊าซหุงต้มนะจาก
มันดีไปหมด
พี ที เขาก็อนุเคราะห์ถังมา
นี
โอ้ดีเลย่ใช้ดีเลย
นี่ ใช้ดีเลย
พี่นีจะได้ไม่ต้องแบบว่าใส่เอาใส่รถแบกมาจากพังงา
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง
เป็นกระบอง
เริ่มยัง
นี่
ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยในชีวิต
เออ
อย่างนี้ขายกี่บาทครับกระบอง
อย่างนี้ห้าสิบบาท
อ๋อกระบองหนึ่ง
ค่ะ
นี่เสร็จแล้ว
อืม
นี่คือกระบอก
แล้วมีน้ำมันตรงไหน
ไม่มีค่ะ
ฮะ
น้ำมันของเนี่ยร้านนี้จะไม่ได้ใช้น้ำมันในการทอดพวกโรตีกระบองที่ชู่ภูเขาเราจะมีเนยในการตอนที่เราปั้นแป้งแล้วก็ห่อเนย
อยู่แล้วฉะนั้นไม่ต้องมาใช้น้ำมัน
อยู่แล้ว ไม่ต้องมาใช้น้ำมันค่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
พี่โจ๊กรับราชองค์การ
เจียงเสี่ยวหลาย波เสี่ยว
เจ๋งอย่างส่งอะไรอ่ะ
ห้าสิบบาทนะนี้เฮ้ย เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ
อร่อยไหม
เป็นไง อืม
หมูกรอบกรอบอร่อยเออนี่โอ้โหเสียงธรรมชาติ
อร่อยไหม
อร่อยมากครับผมคือมันต่างจากโรตีที่เรากินนะเพราะว่าอันนี้คือแป้งบางมาก
อืม
แล้วพอมันพอมันคลายความร้อนมันเซ็ตตัวปั๊บมันกรอบ
อืม
เหมือนเรากินในนี้เลยอ่ะข้าวเกรี๊ยวว่าวอ่ะ
อ่า
เออ
แล้วมันก็แบบว่าเก๋ไก๋